สวัสดีครับวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับมีเพื่อนสมาชิกสอบถามเรื่องของการยืนยันตัวตนยืนยันบัญชีต้องทำหรือไม่ตามระเบียบ เบี้ยยังชีพปี ห้าสอง ในข้อ สิบ บอกไว้ว่า ภายเดือนตุลาทุกปีให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตรวจสอบสถานะผู้สูงอายุ ให้ผู้ได้รับเบี้ยยังชีพสูงอายุแสดงการดำรงชีวิตอยู่ต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยจะแสดงด้วยตนเองหรือให้มีการรับรองของนายทะเบียนอำเภอนายทะเบียนท้องถิ่นก็ได้ในกรณีที่ผู้มีสิทธิได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไม่ได้ดำเนินการตามวรรคหนึ่งให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตรวจสอบการดำรงชีวิตอยู่ของผู้สูงอายุดังกล่าวจากฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์หรือหลักฐานอื่นที่สามารถตรวจสอบได้ กรณีของเบี้ยความพิการบอกว่าภายในเดือนตุลาทุกปีให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการตรวจสอบสถานะความพิการและการดำรงชีวิตอยู่ของคนพิการ เราจะต้องทำอย่างไรนะครับในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะมีการจ่ายเงิน นะครับ เรายังต้องมาดูครับเรื่องของการจ่ายเงินกรณีตามหนังสือวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บอกว่ากรณีการจ่ายเงินสดให้แก่ผู้รับมอบอำนาจให้ผู้รับมอบอำนาจลงลายมือชื่อรับรองการมีชีวิตของผู้มอบอำนาจโดยหมายเหตุในใบสำคัญรับเงินทุกครั้งทั้งนี้ห้ามมิให้จ่ายแก่ผู้ไม่มีหนังสือมอบอำนาจโดยเด็ดขาด ต่อมาบอกการจ่ายเงินผ่านบัญชีธนาคารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องตรวจสอบสถานะการดำรง ชีวิตทุกเดือนกรณีเป็นผู้สูงอายุรายเดิมปีงบประมาณที่แล้วทุกต้นปีงบประมาณจะต้องให้มีการยืนยันชื่อและหมายเลขบัญชีธนาคารก่อนดำเนินการโอน ธนาคารเพื่อยืนยันสถานะบัญชี กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นครับมีหนังสือวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับครบรอบ หนึ่ง ปีนะครับบริบูรณ์นะครับเรื่องซักซ้อมการดำเนินงานของเรื่องดังกล่าวนะครับโดย กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นบอกว่าการตรวจสอบสถานะการมีชีวิตการย้ายภูมิลำเนา ให้ตรวจสอบจากฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์มีไหมถ้ามีตรวจสอบจากทะเบียนราษฎร์หรือตรวจสอบรายละเอียดผู้มีสิทธิรับเงินเบี้ยยังชีพที่มีสถานะเสียชีวิตจากรายงานการตรวจสอบของกรมการปกครองในระบบฐานข้อมูลเบี้ยยังชีพทุกเดือนแปลว่าเราจะต้องเข้ามาในระบบเบี้ยยังชีพใช่ไหมครับเข้ามา กดเข้าระบบ เขาให้มาดูตรงนี้ครับ ว่าไม่จ่าย นะครับทุกเดือนครับ มันก็จะขึ้นครับว่าใครเสียชีวิตนะครับ ต่อไปครับ ตรวจสอบความถูกต้องของบัญชีผู้มีสิทธิ์รับเงินผ่านบัญชีธนาคารผู้สูงอายุและพิการ โดยตรวจสอบข้อมูลดังกล่าวจากรายงานผลการตรวจสอบกรมบัญชีกลางในระบบ เป็นประจำทุกเดือนครับ ดังนั้นเราจึงไปดูว่ามันอยู่ตรงไหน ถ้าเข้ามานะครับ เราก็มาตรงผลการโอนครับ ดูซิว่าไม่สำเร็จมีไหม ไม่มีสำเร็จล่ะ สำเร็จทั้งหมดเลยนะครับ ดังนั้นเราจึงสามารถที่จะตรวจสอบข้อมูลจากระบบนี้ได้หากท่านไม่มีทะเบียนราษฎร์และไม่ต้องให้ประชาชนมายืนยันตัวตนหรือยืนยันบัญชีแล้วนะครับ ท่านก็สามารถปล่อยจ่ายไปได้เลยนะครับ ยกเว้นผู้สูงอายุที่รับเงินโดยการมอบอำนาจ และใบมอบอำนาจหมดอายุยังไม่ได้มาทำใบมอบอำนาจใหม่ ก็ต้องดำเนินการทำใบมอบอำนาจให้แล้วเสร็จภายในเดือน กันยายนนี้นะครับ เพื่อที่จะปล่อยจ่ายเงินในเดือนตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ ดังนั้นยืนยันครับว่าผู้สูงอายุไม่ต้องยืนยันบัญชีและไม่ต้องมาแสดงตัวตนแล้วนะครับ ตามหนังสือสั่งการดังกล่าวนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ